สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม ออโต้วีคเอน
คุณผู้ชมรู้จักเส้นทางวิ่งประจำของรถประจำทางกันใช่ไหมคะ ดาวเทียมก็มีเส้นทางวิ่งประจำเช่นกันนะคะ ซึ่งเรียกว่าวงโคจร วันนี้ค่ะโมสมีข้อมูลจากสำนักงานกสทช จะมาพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวงโคจรดาวเทียม และสิทธิวงโคจรดาวเทียมของไทยกัน ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ
ปัจจุบัน ดาวเทียมเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่สำคัญ ที่ใช้ในการส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมของนานาประเทศ ซึ่งการจะส่งดาวเทียมขึ้นไปอยู่บนอวกาศได้นั้น ต้องทำการศึกษาก่อนว่าจะนำไปใช้งานในด้านใด เพื่อที่จะส่งดาวเทียมขึ้นไปสู่วงโคจรได้อย่างถูกต้อง และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ แล้ววงโคจรดาวเทียมคืออะไร วงโคจรดาวเทียมคือเส้นทางที่ดาวเทียมใช้ในการเคลื่อนที่ในขณะที่โคจรรอบวัตถุหรือดวงดาว ซึ่งในกรณีนี้ก็คือดาวโลก โดยดาวเทียมจะอาศัยแรงดึงดูดของโลก ส่งผลให้ดาวเทียมสามารถโคจรรอบโลกได้ในลักษณะเดียวกันกับดวงจันทร์โคจรรอบโลก และโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ วงโคจรของดาวเทียมมีหลายประเภท โดยดาวเทียมจะโคจรรอบโลกตามแนวการหมุนของโลก หรือในแนวเส้นศูนย์สูตร ซึ่งวงโคจรของดาวเทียม เมื่อแบ่งตามระยะความสูงจากพื้นโลก สามารถแบ่งได้เป็น สาม ระยะดังนี้ หนึ่ง Low Earth Orbit หรือเรียกสั้นๆว่า แอล อี โอ หรือวงโคจรระดับต่ำ เป็นวงโคจรที่อยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ สี่ร้อยถึงสองพัน กิโลเมตรวงโคจรประเภทนี้อยู่ใกล้พื้นผิวโลก และมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูง เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ สำรวจสภาวะแวดล้อม และติดตามสังเกตสถานการณ์ และเนื่องจากวงโคจรประเภทนี้อยู่ใกล้กับพื้นโลกมากที่สุด จึงมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูง วิ่งผ่านเกือบจะทุกพื้นที่บนโลก ซึ่งดาวเทียมในวงโคจรในความสูงระยะนี้จะโคจรรอบโลกเสร็จในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ สอง Medium Earth Orbit หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็ม อี โอ หรือวงโคจรระยะปานกลาง เป็นวงโคจรที่อยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ สองพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เหมาะสำหรับรับส่งสัญญาณวิทยุ หรือสำรวจครอบคลุมพื้นที่ได้เป็นบริเวณกว้าง ส่วนมากใช้สำรวจด้านอุตุนิยมวิทยา และดาวเทียมระบุตำแหน่งบนโลก หรือ จี พี เอส ที่เรานิยมใช้กันอยู่ ซึ่งดาวเทียมที่อยู่ในวงโคจรระยะปานกลางนี้ จะใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้ากว่าวงโคจรระยะต่ำค่ะ สาม Geostationary Orbit หรือเรียกสั้นๆว่า จี อี โอ หรือวงโคจรค้างฟ้า เป็นวงโคจรที่อยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร มีเส้นทางโคจรอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตร โดยดาวเทียมต้องหมุนรอบโลกด้วยความเร็วเท่ากับโลกหมุนรอบตัวเอง ทำให้ดูเหมือนว่าลอยนิ่งอยู่เหนือพื้นผิวโลกในตำแหน่งเดิมอยู่ตลอดเวลา บางครั้งจึงถูกเรียกว่าวงโคจรค้างฟ้า นิยมใช้สำหรับการถ่ายภาพโลก สังเกตการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ และใช้ในการสื่อสารโทรคมนาคมค่ะ การใช้งานดาวเทียมมีหลายรูปแบบ สามารถแบ่งตามลักษณะของการใช้งานได้ดังนี้ หนึ่ง ดาวเทียมสื่อสาร ใช้เพื่อการสื่อสารโทรคมนาคม ซึ่งจะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายการสื่อสารของโลกเข้าด้วยกัน เช่น การถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์ทั้งในประเทศและข้ามทวีป การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต เป็นต้น ซึ่งวิธีการโคจรของดาวเทียมชนิดนี้จะเป็นวงโคจรค้างฟ้าค่ะ สอง ดาวเทียมสำรวจทรัพยากร ใช้เพื่อศึกษาลักษณะทางภูมิศาสตร์ของโลกไม่ว่าจะเป็นธรณีวิทยา อุทกวิทยา การสำรวจพื้นที่ป่าไม้ พื้นที่ทางการเกษตร การใช้ที่ดินและน้ำเป็นต้น ดาวเทียมชนิดนี้จะออกแบบให้มีความสามารถในการถ่ายภาพจากดาวเทียม และการติดต่อสื่อสารในระยะไกล ซึ่งเรียกว่าการสำรวจจากระยะไกล Remote Sensing เพื่อที่จะสามารถแยกแยะ จำแนกและวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้อย่างถูกต้องค่ะ สาม ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ใช้เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ เช่น ข่าวสารพายุ อุณหภูมิ และสภาพทางภูมิอากาศต่างๆ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้วิเคราะห์สำหรับประกาศเตือนภัยพิบัติต่างๆ ให้ทราบ ซึ่งดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานี้จะให้ข้อมูลด้วยภาพถ่ายเรดาร์ และภาพถ่ายอินฟราเรดสำหรับใช้ในการวิเคราะห์ค่ะ สี่ ดาวเทียมบอกตำแหน่ง ใช้เพื่อเป็นระบบนำร่องให้กับเรือและเครื่องบิน ตลอดจนใช้บอกตำแหน่งของวัตถุต่างๆบนพื้นผิวโลก ซึ่งระบบหาตำแหน่งโดยใช้ดาวเทียมนี้จะเรียกว่าระบบ Global Positioning Satellite System หรือ จี พี เอส นั่นเองค่ะ ห้า ดาวเทียมสมุทรศาสตร์ ใช้เพื่อสำรวจทางทะเล ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลและนักชีววิทยาทางทะเล สามารถวิเคราะห์และสำรวจจับความเคลื่อนไหวต่างๆในท้องทะเลได้ ไม่ว่าจะเป็นความแปรปรวนของคลื่นลม กระแสน้ำ ปะการัง สภาพแวดล้อมและลักษณะของสิ่งมีชีวิตทางทะเล หก ดาวเทียมสำรวจอวกาศ ใช้เพื่อสำรวจอวกาศเพื่อตรวจจับสภาพแวดล้อมต่างๆในอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สิ่งมีชีวิต และสภาวะต่างๆเป็นต้น ดาวเทียมสำรวจอวกาศจะถูกนำขึ้นไปสู่วงโคจรที่สูงกว่าดาวเทียมประเภทอื่นๆ ทำให้ไม่มีชั้นบรรยากาศโลกมากั้นขวาง เจ็ด ดาวเทียมจารกรรม ใช้เพื่อการสอดแนมและค้นหา เป็นดาวเทียมที่นิยมใช้ในกิจการทหาร ทั้งนี้เพราะสามารถสืบหาตำแหน่งและรายละเอียดเฉพาะที่ต้องการได้ ทั้งในที่มืดและที่สว่าง ตรวจหาคลื่นวิทยุ สอดแนมทางการทหารของประเทศคู่แข่ง ตลอดจนสามารถสร้างดาวเทียมได้ตามความต้องการในด้านกิจการทหารค่ะ สำหรับสิทธิวงโคจรดาวเทียมของประเทศไทยตามหลักสากล วงโคจรดาวเทียมในอวกาศนั้นไม่ได้เป็นสิทธิ์ขาดของประเทศใดประเทศหนึ่ง การจะใช้สิทธิวงโคจรดาวเทียมต้องยื่นคำขอต่อสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือ ไอ ที ยู และประสานงานในการใช้งานคลื่นความถี่กับประเทศอื่นด้วย ซึ่งทุกประเทศมีสิทธิ์ใช้งานร่วมกันได้ แต่จะถูกยกเลิกสิทธิ์หากไม่มีดาวเทียมขึ้นใช้งานภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยก็มีดาวเทียมขึ้นใช้งานในด้านต่างๆของวงโคจรดาวเทียมตามสิทธิที่มีอยู่ ทั้งนี้ก็เพื่อการใช้งานในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยอาศัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีของดาวเทียมเป็นเครื่องมือที่สำคัญนั่นเองค่ะ
สำหรับ One Day Trip ในวันนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมและน้องๆ หนูๆ หลาย ๆ ท่านที่ชมอยู่เนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจดีๆนะคะ จากที่เราพาไปพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติวันนี้ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการบิน เรื่องของการเป็นทหารอากาศอยากจะอยู่กองทัพอากาศวันนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยอยากที่จะลองมาดูมาชมเหมือนโมสแน่ๆยังไงก็ตามมาชมกันได้นะคะ และยังมาปิดท้ายกันกับร้านบรรยากาศดีๆ เก๋ๆท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้อย่าง ฟอเรสต้า คาเฟ่ ทุกๆท่านสามารถที่จะตามรอยกันมาได้อยู่ไม่ไกลเลยและทุกที่เนี่ยเดินทางง่ายมากนะคะ กลับมาเจอกับมดได้ใหม่นะคะ ในรายการ Check In in Trend รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆ ไปชิมอาหารร้านอร่อยนะคะ และไปซึมซับกับบรรยากาศดีๆ แบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ One Day Trip กันได้ใหม่ สัปดาห์หน้าวันศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี อย่าลืมกดหมายเลข สามสิบ นะคะ แล้วกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ